มา ส้มส้มมาส้ม
โอ้
เขียวลืมลืม
มันอยู่สายสม
ส้มมาค่ะส้ม อุ้ยสีชมพู
เอา
ส้ม อุ้ยเหลือง
สมอีหยังยังเอิ่มส้ม ส้มส้ม
โอ้ย ปาด
กินยากแท้เฮ้ยส้มว้าย
ปาดปาด แม่ส้มอีหลี ส้มอีหล
ไปต่อไหมล่ะเขียว
ี ลืม
ว้า ลืมว่าตั้ง
เขียว
ส้ม
ชมพู
เขียว
ขอขอส้ม
โอ้ย
ว้ายได้อีหลีอะตีดีได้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 ขอเขียวขอเขียวอะไรเลยเราบ่ได้อีกแล้ว
เขียว
โอ้ได้อีหลี ปาด
เหลืองโอ้
โอ้ เหลืองเออเฮ้อใช่ปะ
เหลือง
เฮ้อบ่ได้
เหลือง
โอ้เหลืองคัก
โจกออกบนบนสิไปทางไหนอีกเนาะบัดนี้
เขียว
โอ้เหลืองไม่ขอซะ
บ่ให้ อยากได้จกเอา
โอ
อุ้ยส้ม้ ขอเขียวด้วยจ้า โอ้ยเขียวบ่มี เขียวบ่ได้ ขอเขียวขอเขียวเขียวจ้าเขียวจ้าว้ายได้เขียวอีหลีได้เขียวอีหลี
ว้าวเขียวจ้าเขียวจ้ามาสั่น
อ่าบัดนี้ขอขอเหลียงให้ได้เลี้ยงเลี้ยงโอ้เหลียงบ่ได้
เลี้ยงบ่ได้ได้แต่เลี้ยน
เหลียงบ่ได้ได้แต่ชมพู
มาเหลือง
โอ้ได้อีหล
นั่น มาชมพูลูกมา
ี ว้ายได้อีหลีได้อีหลี
ว้า มาแดงลูก มาว้า
ว้า ยจบ
ยได้
ได้
แล้วได้แล้วตับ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 แล้วตับตับคนอย่างมามือหมันแต่แต่ว่า
ได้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 ตึงตึง
อันนี้แจ็คสิเป็นจังได
มาเบิ่งดูหลุดรางวัลเลย เอาให้ได้พันมาพันพันพันมามามาพันพันพัน
ไปหอดแบ่งพันห้องเด้อพันก็ได้หาร้อยก็ได้เจ้าห้องดังๆเจ้าจะให้กรรมการห้อง
พันก็ได้ เอ อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหอดไปหอดไปหอดไป
ห้องแม่ห้องแม่พันมาแล้วห้องแม่ เฮ้ยเฮ้ยเอาว้า
ห้า
ว้า
ห้า ได้หาแล้ว
เออเออเอาเอาไปหอดแบ่งพันห้องคือว่าหันเด้อ
อู้ได้หาอยู่ เออคนสิเอาพันเดิน
เออพัน
พัน พัน
เริ่มทำพันไปหอดพันคอยบอกให้ห้องเจ้าห้องแง่งๆ
พัน
คอยบ่มีเสียงแล้วคอยห้องบ่ได้
พันมา พันมาพันมา
ห้องไม่เรียน
เบรกลากล้อ ค่อยได้หาสิบบาทก็ไม่ได้พันดอกตอนนี้
เอา เอาตัวนี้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 พอหอดพันห้องรัดจะท่านใดให้มันไกลไปเด้อ
โอ้ยเอาให้ได้เอาให้ได้พันมา พันพันเออพันพัน
คันมันมันไกลไปเจ้ากับห้องแง่งๆให้มันไกลกันมาเข้าใจบ่
คอยสิห้องแห้งๆเออ เออคอยสิห้องแห้งๆเออเข้าใจแล้ว
เออ
อ่ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องไม่เรียน
พัน